ผมมีชื่อว่าคามาโดะทันจิโร่หนึ่งในสมาชิกหน่วยพิฆาตอสูร ขอมาร่วมศึก ROV ด้วยกันแล้วกัน เนซึโกะจัง น้องอยู่ไหนนะ เอาล่ะ มารู้จักกับความสามารถของผมก่อนก็แล้วกัน เรื่องที่หนึ่ง skill ปราณวารีของผมนั้นจะต้องเก็บ stack ที่แสดงอยู่ใต้เลือดเพื่อที่จะใช้งาน ใช้ท่าที่หนึ่งหรือสองเพื่อเก็บ stack เมื่อเก็บครบสอง stack แล้ว การโจมตีปกติจะเปลี่ยนเป็นท่าพิเศษ ท่าที่หนึ่งปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่งจะเป็นการฟันกวาดไปข้างหน้า ถ้าเก็บ stack ที่สองด้วยปราณวารีท่าที่หนึ่งท่าพิเศษจะเป็นกระโดดทุบอย่างรุนแรง ท่าที่สองปราณวารีกระบวนท่าที่สองเคลื่อนที่ด้วยความเร็ววิถีโค้ง สามารถใช้ท่านี้หลบการโจมตีได้ และถ้าเก็บ stack ที่สองด้วยท่าที่สองการโจมตีพิเศษจะเป็นกระโดดฟันระยะไกล และสามารถใช้ท่าที่สองซ้ำได้อีกครั้ง ท่า ulti ฮิโนกามิคากุระเข้าสู่โหมดปราณตะวันทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น สามารถกด ulti ซ้ำอีกครั้งเป็นการพุ่งโจมตีอย่างรุนแรง เมื่ออัพ ulti ถึงเลเวลสามจะสามารถยืดระยะเวลาของฮิโนกามิคากุระได้ โดยการใช้ท่าพิเศษ เก็บปราณครบสอง stack แล้วโจมตีธรรมดานั่นแหละ เรื่องที่สอง step การเล่นในเกม ROV นี้ผมรับหน้าที่เป็น fighter assassin เหมาะมากที่จะเล่นฟาร์มเก็บเลเวลแล้วเข้าสังหารศัตรู แต่ในช่วงต้นเกมที่เลเวลยังน้อย บอกเลยว่าผมยังไม่เก่งนะ แต่ด้วย skill ที่มีก็พอจะช่วยเพื่อนและสามารถเอาตัวรอดได้ ฝึกฝนจนถึงเลเวลหกแล้ว แต่การจัดการศัตรูด้วยตัวคนเดียวก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ รอจังหวะที่เพื่อนเข้าโจมตีแล้วทำการสนับสนุน stack ครบสองใช้ท่าพิเศษฮิโนกามิคากุระเข้าสู่โหมดปราณตะวัน การโจมตีเปลี่ยนเป็นไฟที่ร้อนแรง รู้สึกได้เลยว่าแรงกว่าปราณวารีปกติ และร่างกายก็แข็งแกร่งสามารถรับ damage ได้มากกว่าเดิม ได้เวลาเข้าต่อสู้เก็บปราณหนึ่ง stack แล้วเข้าเลย ปราณวารีกระบวนท่าที่สองเข้าถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว เปิดฮิโนกามิคากุระ รับนี่ไป ปราณตะวัน ยังเหลือเป้าหมายอีกตัว ฉันยังไหว มีอะไรใส่หมด รอเพื่อนเข้าแล้วเราเข้าตาม ฟาร์มให้เร็ว ฟาร์มให้ไว แล้วรีบไปสนับสนุนเพื่อน คุณปลาหมึกกำลังจะจัดการอลิสงั้นเหรอ เข้าแล้ว ศัตรูกำลังทยอยมากระบวนท่าที่สองประชิดเป้าหมายฮิโนกามิคากุระ รีบใช้ skill ที่มีเพื่อเก็บปราณให้ครบสอง stack กระบวนท่าที่สองท่าพิเศษ ท่าที่สองหลบการโจมตีกระบวนท่าที่หนึ่งโอ้ยไม่ไหวแล้วต้องถอยก่อน เพื่อนช่วยสังหารศัตรูได้สำเร็จ จบศึกแล้วสินะ เลือดลดไม่ใช่ปัญหา เราสามารถกลับมาฟาร์มเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตได้ จัดการเลือดเด้ง แต่เราดูท่าวาร์ปกลับบ้านนี่สิ นั่งพักกันสักครู่นะ เอาละ ได้เวลากลับบ้าน ได้จังหวะมอก็ต้องรีบจัดการเจ้าอสูร Dark Slayer มีศัตรูอยู่ด้านบน ท่าหนึ่งเก็บ stack ท่าสองร่นระยะโจมตีพิเศษ ศัตรูแข็งแกร่งมาก เราต้องร่วมมือสังหารมัน ฮิโนกามิคากุระ จะไปไหน ท่าสองร่นระยะ ท่าหนึ่งเก็บ stack กระโดดทุบ รุนแรงมาก เมื่อฝึกฝนถึงเลเวลสิบสองก็รู้สึกได้ถึงความเก่งแล้วล่ะ รีบฝึกฝนให้เก่งไวๆ ตอนนี้เลเวลสิบห้าแล้ว ศัตรูหนีมาทางนี้ จะไปไหน ฮิโนกามิคากุระ พุ่งโจมตีหยุดการเคลื่อนไหว เก็บไปหนึ่ง ศัตรูยังอยู่ เก็บ stack ท่าพิเศษ เวลาของฮิโนกามิคากุระหมดแล้ว ต้องหลบก่อน stack ครบ ท่าพิเศษ โจมตีรุนแรงต้องหลบก่อน กระบวนท่าที่หนึ่ง รีบจัดการมัน สำเร็จ พวกศัตรูใน ROV เนี่ยช่างแข็งแกร่งจริงๆเลย ต่อสู้คนเดียวเห็นจะไม่ไหว ไปกับเพื่อนน่าจะดีที่สุดนะ เรื่องที่สาม การออกไอเทม ชิ้นแรกขวานฟาร์ม ช่วยเพิ่มความอึดและสังหาร monster ป่าได้ไวขึ้น ยิ่งฆ่าตัวผมก็จะยิ่งอึดขึ้น ชิ้นที่สอง รองเท้าป้องกันสถานะ ต่อด้วยมุรามะสะเจาะเกราะ Omni Arm หลังจากใช้ skill การโจมตีปกติก็จะแรงขึ้น หมายถึงท่าพิเศษนั่นเอง Fenrir Tooth ใช้สังหารศัตรูที่เลือดลดเกินครึ่ง ปิดท้ายด้วย Blade of Eternity การตายด้วย skill ฟื้นคืนชีพ เรื่องที่สี่ รูน ใช้ Onslaught เพิ่มพลังโจมตีเจาะเกราะ Assassinate เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และ Dragon Claw เพิ่มพลังโจมตีเจาะเกราะ และสลับพลังแฝงสามารถใช้ตามนี้ได้เลยนะ เน้นให้ยืนต่อสู้ได้นานที่สุด เป็น assassin ถ้าตายก่อนก็คงแย่แล้ว มี skill กดใช้ให้เราเป็นอมตะกันตายไว้ตอนต้นเกมค่อยอุ่นใจหน่อย เรื่องที่ห้า ข้อควรระวังด้วยความที่เป็นคนดังทันจิโร่ ใครๆก็ต่างหมายหัว ฮะ คุณแยนอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย ทำไม skill ของเขาเหมือนกับของเราเลยล่ะ เป็น skill ที่ใช้ยากเก็บ stack ต่อ combo แถมความแรงช่วงต้นเกมก็ไม่ได้มากมายอะไร และที่สำคัญตัวบางเหลือเกิน ต้องถอยก่อนแล้ว โอ้โห ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางร้ายกาจมาก ต้องฟาร์มให้เร็ว แล้วอย่าตาย ก็จะสามารถต่อสู้กับศัตรูได้ คุณแยน คุณเลเวลมากกว่าผม แต่ผมมีเพื่อนมากกว่า นี่คือพลังแห่งมิตรภาพ ไม่ได้เรียกว่ารุมนะ ฟาร์มให้เร็ว ฟาร์มให้ไว ยังคงเลเวลสิบสามเท่าเดิม ยังคงต่อสู้กันอยู่ เราจะต้องเอาป้อมของศัตรูให้ได้ เก็บ stack หนึ่งพร้อม ศัตรูโจมตีเข้ามา รอจังหวะ เข้าประชิด ไม่ได้การยืนหน้าคนเดียวเดี๋ยวจะตายเอา คุณปลาหมึกเปิดแล้ว เข้าเลย เข้าประชิด ฟาดหัว แก้แค้นเจ้าปีศาจจิ้งจอกเก้าหางได้สำเร็จ แต่โดน damage ไปนิดเดียว เลือดลดมาเยอะขนาดนี้ ดูความบางนี้สิ ไม่ไหวแล้วล่ะ ต้องกลับไปฟาร์ม เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต อ่ะได้เลือดกลับคืนมานิดหน่อยไปลุยกันต่อ ถ้าไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วก็เดินตามเพื่อนดีกว่านะไม่นะขอดูดเลือดโถ่เอ้ยแย่งฟาร์มแบบนี้ฉันก็แย่สิทางนี้ คุณแยนมาอีกแล้วตอนนี้เราเลเวลเท่ากันแต่ผมมีเพื่อนมากกว่าฮิโนกามิคาคุระ <laughs> ถึง skill จะเหมือนคุณแยนแต่รับรองว่าไม่เหมือนนะ เลเวลสิบสี่แล้วเริ่มสังหาร monster ได้ไวขึ้นเสร็จแล้วก็ไปสนับสนุนเพื่อนกันเลย เสาหลักปลาหมึกกำลังจะเข้าต่อสู้แล้วรอก่อนเตรียมการหนึ่ง stack ปราณวารีกระบวนท่าที่สองร่นระยะฮิโนกามิคาคุระ พุ่งโจมตีท่าที่หนึ่งเก็บ stack ครบ สลับไปท่าที่สองกระโดดฟันร่นระยะ จัดการไปได้สองตัวอย่างสวยงาม มันก็ตามสไตล์พระเอกนั่นแหละที่กว่าจะเก่งก็ตอนการ์ตูนใกล้จบนู่นละ ช่วยกันจัดการ Dark Slayer เร็วพวกศัตรูมาแล้วท่าสองร่นระยะฉันไม่ให้ Dark Slayer พวกแกหรอกนะปราณตะวัน พวกเราจัดการ Dark Slayer ได้แล้ว ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางไล่มันไป เคลียร์ creep ตามคุณปลาหมึกไปเอาละได้เวลาต่อสู้ใช้ปราณวารีนี่แหละเก็บสอง stack ทุบหัวสำเร็จ คุณแยนสู้ผมไม่ได้หรอกนะและนี่อีกตัวจัดการ เปิดทางให้กับ creep ไปลุยกันเลยพวกเรา Dark Slayer เข้าแล้วฮิโนกามิคากุระพร้อม คุณปลาหมึกแปลงร่างแล้วเข้าเลยฮิโนกามิคากุระ ป้อมโจมตีต้องถอยก่อน คุณปลาหมึกเข้าแล้วลุยเลยพวกเราเก็บ stack หนึ่งปราณตะวันท่าที่หนึ่งกระโดดทุบหัวหัวแตกไปเลยเจ้าอลิสน้อย เอาชนะได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการปราบอสูรข้างขึ้นหรือเกม ROV ก็ต้องเล่นเป็นทีม ไปคนเดียวอาจไม่เก่ง งั้นก็ต้องใช้พลังมิตรภาพกับปราณวารีและฮิโนกามิคาคุระ นี่แหละคือผมล่ะคามาโดะทันจิโร่ไม่เคยเก่งเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็เก่งอยู่นะ ไม่งั้นจะได้ เอ็ม วี พี เหรอใครสนใจอยากจะได้ผมมาเล่นแล้วก็ต้องจ่ายหน่อยนะเอาล่ะ เล่นเกมให้สนุกนะครับทุกๆคน